นำเสนอนะครับก็คือคุณสุภมาศโทษทีครับ จะเป็นดร
ที่สสนทำงานมาต่อเนื่อง
ครับได้เลยครับ ผู้บริหารกระทรวงได้เลยครับ
ให้คุณครูนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมได้มีส่วนในเรื่อง
นี้นะฮะขอบคุณผอน้องนะครับ เกี่ยวกับม่อนล้านโมเดลนะฮะ
ผ่านสื่อที่เราผลิตขึ้นมานะคะ
ตัวนี้สีแจ่ม
ที่เป็นพื้นที่น้ำขัง ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมขังนะคะบางที
หลังน้ำท่วมแล้วก็แนวทางในการรับมือในอนาคตนะคะเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะคะท่านมีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วต้องเรียนว่าช่วงที่ผ่านมานะคะทางกระทรวงอวเองเนี่ยเรา มีความ alert แล้วก็ตระหนักรู้ในเรื่องของอุทกภัยมาโดยตลอดนะคะโดยที่เรามีหน่วยงานหลักๆเนี่ยหลายๆหน่วยงานที่เข้ามา observe ตรงนี้นะคะหน่วยงานแรกก็คือทางของสสนนะคะโดยที่อาจารย์รอยบุญที่เราคงเห็นว่ากระทรวงอวเนี่ยเราแถลงข่าวอยู่เป็นระยะระยะนะคะว่า กำลังจะมีน้ำท่วมตรงนั้นตรงนี้นะคะล่าสุดเราก็แถลงไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะถ้าจำกันได้เรื่อง เตือนเรื่องภาคใต้นะคะแล้ววันนี้มันก็เป็นอย่างที่ ข้อมูลที่เราได้รับมาแล้วก็มาประมวลผลนะคะเพราะฉะนั้นทางกระทรวงเราเองเนี่ยเราได้ตั้งศูนย์ ชื่อศูนย์อะไรนะคะทางการ ศูนย์อวอะไรนะ
ส่วน
ปฏิบัติการ
อวปฏิบัติการช่วยนำท่วมอะไรพวกนี้นะคะตั้งแต่เดือนสิงหานะคะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมคะสิงหาตั้งแต่ยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรนะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่ากระทรวงเรามีความพร้อมอย่างมากนะคะในการ เข้าไปตั้งแต่เรื่องของป้องกัน ก่อนน้ำท่วม แก้ปัญหาช่วยเหลือขณะน้ำท่วมแล้วก็ฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะคะโดยที่เราเนี่ยโชคดีหน่อยตรงที่เรามีอวส่วนหน้าก็คือทางมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยเมื่อเมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งจังหวัดมีปัญหานะคะมหาวิทยาลัยทุกๆจังหวัดก็มารุมช่วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรามีความพร้อมเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังการทางสสนเองก็ได้ส่งรถ mobile unit นะคะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นรถที่มีความพร้อมมากไม่ว่าจะเป็นไฟดับใช่ไหมคะเอ่อไวสัญญาณ Wi-Fi ไม่มีเราเราเข้าไปได้หมดเรามีเรือเช่นกันนะคะเรามีโดรน นะคะโดรนเราก็มีโดรนทุกประเภทมีตั้งแต่โดรนสำรวจนะคะแล้วก็โดรนที่โดรนสำรวจพร้อม เอ่อ speaker พร้อมลำโพง มีโดรนที่เข้าไปส่งของ ของที่เข้าไปส่ง มีทั้ง ยาประจำตัวที่ คนป่วยต้องกินทุกวันนะคะโดรนเข้าไปในจุดที่เรือเข้าไม่ได้รถเข้าไม่ได้คนเข้าไม่ได้ เอ่อโดรนมีทั้งส่งอาหารอาหารของเราก็มีความพิเศษอีกนะคะอาหารเรา จากกรมวิทยาศาสตร์บริการก็ดีจากววก็ดีจาก เอ็น ไอ เอ ก็ดีนะคะเช่นเรามีข้าวที่ เปิดพร้อมทานได้เลยอายุหนึ่งปีทิ้งไม่ได้อยู่แล้วนะคะแล้วมีแกงเขียวหวาน
ครับใช่ครับ
เรามีอะไรนะคะ
อ่า
เอาโฆษณา
พวก
มีพันแนง
พะแนงพะแนงอาหารแห้ง
อะ
นะครับแล้วอร่อย
อาหารแห้งเนี่ยปกติแต่ว่า
ไข่พะโล้ไข่พะโล้
อาหารน้ำๆที่ทานกันได้เนี่ยไข่พะโล้พันแนงแกงเขียวหวานพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีโดยกรมวิทยาศาสตร์บริการโดยววเพื่อที่จะเอาไปใช้โดรนเนี่ยเอาไปแจกกันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย การช่วยเหลือเนี่ยเราเป็นไปอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการฟื้นฟูเป็นเรื่องสำคัญนะคะเราเองก็อย่างที่บอกว่าเราโชคดีที่เรามีมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยเนี่ยนอกจากจะ ให้ที่พักพิง สำหรับช่วงน้ำท่วมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยยังมีการเข้าไปช่วยเหลือ เข้าไปดูดโคลนเข้าไปล้างบ้านแล้วก็เข้าไปถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆนะคะในการที่จะไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นอีกค่ะ